สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานำเสนอครับ ค่ากลั่น ค่ากลอกกลิ้ง ผมเป็นโรคพิลึก ร่างกายขาดเค็ม เลยต้องไปนอนกินเกลือเม็ดที่โรงพยาบาลซะสามคืน นอกจากหมอกับพยาบาลแล้ว โทรทัศน์กับเพดานสองอย่างเท่านั้นที่ได้เห็น ที่หายเร็วก็คงเพราะเห็นคุณกรณ์จาติกวณิชเป็นพระเอกหนังข่าวค่าการกลั่น ยึดจอทุกคืนนั่นแหละ เป็นสารเร่งความเค็มให้ผมหายวันหายคืน คุณกรณ์พรรคกล้าพูดมาก็หลายเรื่องไม่ดัง มาดังทะลุฟ้าก็เรื่องน้ำมันแพง ตอนที่คุณกรณ์ออกมาซัดโครมว่า คนไทยโดนปล้นค่าน้ำมัน จากราคากลั่นสูงเกินจริงลิตรละ แปดบาทห้าสิบสตางค์ ถูกใจตลาดล่างตลาดบนมาก โดยเฉพาะตลาดการเมืองซีกค้าน และพวกจ้องล้มรัฐบาล คุณกรณ์จะพูดแบบจริงผสมเทียม หรือแบบตัดตอนพูด คนฟังเชื่อหมดแหละ เพราะคุณกรณ์มีต้นทุนเป็นอดีตรัฐมนตรีคลัง อีกอย่างเรื่องต้นทุนน้ำมัน เรื่องค่าการกลั่น มันเป็นเรื่องสุดวิสัยที่ชาวบ้านทั่วไปจะเข้าใจ ต้องระดับเทพอย่างคุณกรณ์ อ่านงบรู้ดูงบเป็น คนฟังจึงเชื่อ ถึงไม่เชื่อก็ไม่กล้าปฏิเสธ เพราะตัวเองไม่มีภูมิที่จะไปจับได้ไล่ทัน ผมเองก็เถอะ ฟังไปก็เหรอ เหรอ มันขนาดนั้นเชียวเหรอคุณกรณ์ กลับมาเมื่อบ่าย มาไล่อ่านเฟซ พบที่คุณชัยวัฒน์สุรวิชัย วิศวะจุฬารุ่น สิบสี่ ตุลา ส่งเรื่องที่คุณสมภพพอดี โพสต์เฟซมาให้อ่าน นับเป็นวัคซีนแก้โง่ผมในเรื่องคนไทยโดนปล้นค่าน้ำมัน ตามที่คุณกรณ์แสดงวาทกรรมไว้ได้เป็นอย่างดี จะยกมาให้อ่านนะครับ เพื่อมีคนโง่อย่างผมหลงเหลืออยู่ จะได้ตาสว่างเรื่องน้ำมัน เรื่องการกลั่น คุณสมภพโพสต์ไว้สองตอนสนุกมาก อ่านตอนแรกก่อนเพราะยาว ชัยวัฒน์ สุรวิชัย ข้อเท็จจริงเรื่องราคาน้ำมันและโรงกลั่นกำไรขั้นต้นของโรงกลั่นน้ำมัน โดยสมภพพอดี หมายเหตุ สิ่งที่จะได้อ่านต่อไปคือสิ่งที่สื่อและคนไทยจำนวนหนึ่งเรียกว่าค่าการกลั่นซึ่งไม่ตรงกับความเป็นจริงและฟังดูโง่ไร้การศึกษาในเมื่อมีคนขอให้อธิบายแบบละเอียดละเอียดง่ายๆจริงๆแล้วก็ไม่ยากอะไรก็จะลองดูสักตั้งละกันเพราะว่าว่าง ส่วนคนที่ทำและอ่านบัญชีและ พี แอนด์ แอล เป็นก็ช่วยอดทนนิดหนึ่งละกันเพราะเน้นง่ายก่อน เอาละนะ กำไรขั้นต้นของโรงกลั่นก็ตรงตามชื่อเลยคือกำไรจากการซื้อน้ำมันดิบมากลั่นให้เป็นน้ำมันดีเซลและเบนซิน ซึ่งเราซื้อมาเติมรถ เป็นแคโรซีนสำหรับเติมเรือบินเป็นน้ำมันเตาสำหรับเติมเตาเผาในโรงงาน วิธีคำนวณกำไรขั้นต้นของโรงกลั่นแบบง่ายที่สุดคือ เอาเงินที่ได้จากการขายน้ำมันที่กลั่นได้ตั้งแล้วลบด้วยต้นทุนน้ำมันดิบที่ซื้อมากลั่น ลบด้วยต้นทุนโดยตรงที่ต้องใช้ในการกลั่นน้ำมันเช่น ค่าพลังงาน ค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาหรือบาดาล ค่ากำจัดน้ำเสียของเสีย ค่าวัสดุสิ้นเปลืองที่ใช้ในการกลั่น ค่าจ้างพนักงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการกลั่นน้ำมันหรือค่าอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ต้องจ่ายหากปิดโรงกลั่นเอาไว้เฉยๆ พอได้กำไรขั้นต้นแล้วหากเอาต้นทุนคงที่อื่นๆเช่น ค่าเสื่อมของโรงกลั่นและเครื่องจักรอุปกรณ์ ค่าจ้างผู้บริหารและพนักงานที่ไม่เกี่ยวกับการกลั่นน้ำมันโดยตรง ค่ารอยัลตี้เทคโนโลยีกระบวนการกลั่น ดอกเบี้ยเงินกู้ที่เอามาลงทุนสร้างโรงกลั่น มาลบออกไปก็จะเป็นกำไรสุทธิ ดังนั้น กำไรขั้นต้นของโรงกลั่นจึงถูกกำหนดด้วยรายได้จากการขายน้ำมันที่กลั่นได้ซึ่งก็คือ ปริมาณคูณด้วยราคาขาย ซึ่งขึ้นขึ้นลงลงตามตลาดโลกและต้นทุนค่าน้ำมันดิบซึ่งขึ้นขึ้นลงลงตามตลาดโลกเช่นกัน และต้นทุนอื่นๆซึ่งขึ้นขึ้นลงลงตามการใช้กำลังการกลั่น ถ้ากลั่นมากต้นทุนต่อหน่วยจะต่ำกว่าเสมอ คราวนี้จะยากขึ้นไปอีกนิดนึง โรงกลั่นน้ำมันสองโรงแม้จะซื้อน้ำมันดิบชนิดเดียวกันราคาเดียวกันเป๊ะมาใช้กลั่น แทบจะไม่มีโอกาสที่จะมีกำไรขั้นต้นเท่ากันเลยเพราะ หนึ่ง เยลหรือปริมาณและชนิดของน้ำมันที่กลั่นได้ต่างกัน เนื่องจากใช้กระบวนการกลั่นต่างกันประสิทธิภาพการกลั่นต่างกัน เช่น น้ำมันดิบหนึ่งร้อยบาร์เรลเท่ากัน โรงแรกได้เบนซินสี่สิบบาร์เรลกับดีเซลสามสิบบาร์เรล โรงที่สองได้เบนซินสามสิบห้าบาร์เรลและดีเซลสามสิบห้าบาร์เรล ดังนั้นจึงได้รายได้จากการขายน้ำมันที่กลั่นได้ต่างกัน สอง ต้นทุนโดยตรงที่ต้องใช้ในการกลั่นน้ำมัน เนื่องจากใช้กระบวนการกลั่นต่างกัน ประสิทธิภาพการกลั่นต่างกัน ดังนั้นต้นทุนการกลั่นรวมจึงต่างกันไปด้วย สาม เมื่อเอาหนึ่งลบด้วยสองกำไรขั้นต้นของโรงงานกลั่นน้ำมันทั้งสองโรงนี้จะไม่เท่ากัน นอกจากจะฟลุกซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย จากตรงนี้จะยากขึ้นอีกนิดนึง โรงกลั่นน้ำมันเดียวกัน ใช้น้ำมันดิบชนิดเดียวกัน จำนวนเท่ากัน มากลั่นต่างเวลากัน ก็จะได้กำไรขั้นต้นต่างกันด้วย เพราะ หนึ่ง ราคาน้ำมันดิบณเวลาที่ต่างกัน อาจจะเท่าหรือไม่เท่ากัน มีโอกาสไม่เท่ากันมากกว่า สอง ราคาน้ำมันที่กลั่นได้ณเวลาที่ต่างกัน อาจจะเท่าหรือไม่เท่ากัน มีโอกาสไม่เท่ากันมากกว่า สาม เมื่อเอาหนึ่งลบด้วยสองกำไรขั้นต้นของโรงกลั่นน้ำมันโรงเดียวกันนี้จะไม่เท่ากัน นอกจากจะฟลุกซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้ จากตรงนี้จะยากขึ้นไปอีกหน่อย ในโลกของความเป็นจริง โรงกลั่นน้ำมันไม่ได้ซื้อน้ำมันดิบชนิดเดียวกันมากลั่น เขาใช้น้ำมันดิบหลากหลาย เพราะเขาต้องปรับให้ได้เยลที่ต้องการ บางครั้งต้องการดีเซลมาก ก็ใช้น้ำมันดิบชนิดหนึ่งมากหน่อย บางครั้งต้องการเบนซินมาก ก็ใช้อีกชนิดหนึ่งมากหน่อย จากตรงนี้จะยากขึ้นอีกนิดหนึ่ง ในโลกของความเป็นจริง น้ำมันดิบที่โรงกลั่นซื้อจะมีสองแบบ ถึงแม้จะเป็นชนิดเดียวกันก็ตาม คือ ส่วนใหญ่ซื้อตามสัญญา เพื่อให้แน่ใจว่ามีน้ำมันดิบ ส่วนนี้เป็นการซื้อล่วงหน้า ราคาขึ้นลงปกติตามสถานการณ์ demand supply และส่วนน้อยซื้อแบบ spot คือเพื่อหาโอกาสลดต้นทุนจากความผิดปกติของราคาเมื่อมีโอกาส และสัดส่วนของน้ำมันทั้งสองแบบในสต็อก และที่เข้าโรงกลั่นในแต่ละวัน สัปดาห์ และเดือนจะผันแปรตลอด ดังนั้นจากสองย่อหน้าใหญ่ๆที่ผ่านมา ต้นทุนค่าน้ำมันดิบของโรงกลั่นน้ำมันโรงเดียวกัน ในแต่ละวัน อาทิตย์ และเดือนจะไม่คงที่ ซึ่งเป็นผลให้กำไรขั้นต้นของโรงกลั่นน้ำมันนั้น ในแต่ละวัน อาทิตย์ เดือนจะไม่คงที่ด้วยเช่นกัน จากตรงนี้ไปจะยากขึ้นเยอะ ใครหมดแรงแล้วแนะให้พักผ่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาอ่านต่อ ราคาน้ำมันดิบที่โรงกลั่นซื้อมากลั่น คนขายเขาไม่ได้ขายเป็นเงินบาท ดังนั้นต้นทุนน้ำมันดิบจากคนขายรายเดียวกัน ที่เป็นเงินฝรั่งจำนวนเท่ากัน เมื่อแปลงเป็นเงินบาทอาจจะไม่เท่ากัน เพราะอัตราแลกเปลี่ยนที่ขึ้นขึ้นลงลงในแต่ละวัน ไม่ว่าจะใช้บัญชีต้นทุนแบบ ฟิโฟ เอาน้ำมันดิบที่มาก่อนใช้ก่อน หรือลิโฟ เอาน้ำมันดิบที่มาทีหลังใช้ก่อน หรือใช้ค่าเฉลี่ยไม่ว่าจะกี่วันก็ตาม นอกจากนี้โรงกลั่นโรงเดียวกันที่เอาน้ำมันดิบชนิดเดียวกัน แต่ปริมาณต่างกันมากลั่น ก็จะมีต้นทุนการกลั่นต่อหน่วยต่างกันด้วย ถ้ากลั่นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการกลั่น จะถูกกว่าที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยผลต่างของต้นทุน จะไม่เป็น linear คือเมื่อกลั่นน้อย ต้นทุนจะพุ่งขึ้นเป็นทวีคูณ เพราะโรงกลั่นออกแบบมาให้ ออปติมัม ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ยากขึ้นไปอีก ในโลกจริง โรงกลั่นน้ำมันต้องมีการหยุดประจำปีเพื่อบำรุงรักษาหลีกเลี่ยงไม่ได้ โรงกลั่นในไทยเขาคุยกันเพื่อพยายามเลี่ยงไม่ปิดตรงกัน เมื่อเปิดดำเนินการหลังการปิดบำรุงรักษา โรงกลั่นแต่ละโรงจะใช้เวลาสั้นยาวต่างกัน เพื่อเร่งให้กลั่นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวนวันที่สูญเสียไปก็คือต้นทุนการกลั่นซึ่งไม่เท่ากัน เพราะปิดไม่ตรงกัน สั้นยาวไม่เท่ากัน ซึ่งจะไปมีผลต่อกำไรขั้นต้นของแต่ละโรงกลั่นไม่เท่ากันอีกด้วย ที่จริงแล้วยังมีอีก แต่เท่านี้ก็เยอะมากสำหรับความรู้รอบตัวที่เอาไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ แล้วคนเขียนก็ชักตาลาย ก็เลยขอสรุปละกัน ถึงตรงนี้หากเข้าใจที่เล่ามาทั้งหมดก็จะรู้แล้วว่า หนึ่ง การพูดว่าต้องกำหนดกำไรขั้นต้นของโรงกลั่น ฟังดูเท่ดี แต่ทำไม่ได้ในทางปฏิบัติ นอกจากจะไปการันตีกำไรสุทธิให้กับโรงกลั่นน้ำมัน ซึ่งยังไม่มีใครในระบบสุริยะทำ สอง กำไรขั้นต้นของโรงกลั่นน้ำมันเพิ่มขึ้นลดลง ตามสถานการณ์ของธุรกิจตาม demand supply ของน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูป ตามความแม่นยำของการคาดการณ์ราคาน้ำมันดิบ ตามการใช้กำลังการกลั่น ตามความผันแปรของอัตราแลกเปลี่ยน ตามความสามารถบริหารจัดการ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด สาม ในเวลาเดียวกัน ในประเทศเดียวกัน กำไรขั้นต้นของโรงกลั่นน้ำมัน มีโอกาสที่จะต่างกันมากกว่าเท่ากัน การเอาตัวเลขแต่ละวันหรือเดือนมาดูและเปรียบเทียบกัน ไม่เกิดประโยชน์อะไร นอกจากสนุกดี หากไม่มีอะไรทำ หากสงสัยว่าโรงกลั่นน้ำมันปล้นหรือเอาเปรียบ ต้องเอาค่าเฉลี่ยของกำไรขั้นต้นอย่างน้อย ห้า ปี ตามวัฏจักรของเศรษฐกิจมาเปรียบเทียบกับกำไรขั้นต้นของโรงกลั่นน้ำมันในประเทศอื่นๆด้วย ซึ่งตรงนี้ใครเข้าใจทั้งหมด ผมขอชื่นชม เพราะเอาเข้าจริงๆแล้วไม่สามารถเล่าให้ง่ายๆอย่างที่ตั้งใจและโม้เอาไว้แต่แรกได้ หนหน้าถ้าเล่าเรื่องราคาก๊าซจะพยายามใหม่ละกัน คนไม่รู้อย่างผม การฟังความสองด้านดีที่สุด ท่านอ่านแล้วก็ลองเอาไปชั่งดูกับที่คุณกรณ์พูดก่อนเชื่อก็แล้วกัน ยังมีหลายตอนที่คุณสมภพให้ความรู้ไว้ ขออนุญาตจิกจากเฟซมาใช้ในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ